มีคลิปจะลงมาเล่นหมดสามสามนะครับ จบ <laughs> ผมจะไม่พูดมากครับ ผมตกใจเลยไม่งั้นแพ้ไม่ได้ ได้ฮีโร่ตัวใหม่มาตอนวันที่ยี่สิบแปดนะครับ คือพวกผมต้องขยันเล่นกัน โอ้โห จะตายแทน ตอนนี้ออกกันเวทก็จบ ออกกันเวทก็จบ ไม่มีอะไรลงลงเอาลงสับสามนี่ก็จบดีง่ายดิ สวย อืมฮีโร่ตัวใหม่มันชื่อว่าเย็นเย็น เรื่องกูไปละ ข้างๆกูมีตัวไหน skill ขาดบ้างวะเนี่ย ทางนั้นแม่งตรึมเลย เกือบ เอาชิบหาย ไม่น่าโชว์โง่เลยกู เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้ออกกันเวทคุ้มสุดละ ทางนั้นเวทตั้งสามตัวแหมเวท เวทสอง ฉันไม่มีกระจิตใจตีมังกรหรอกนะ เพราะว่า ฉันมาแล้วยังไงล่ะ โหไม่แรงเท่าไหร่ อือหือมาละ คนตาย มึงรู้แล้วว่าว่า ตีกันกันก็ว่ากันบ้าน โอ้โห สวย ก็ต้องออกแววอะไรกัน ไอ้เหี้ยไม่มีเลือด ทางนั้นมันไม่มีใครออกตัดเลือดเลยมุสติกฮะ เขาที่ มันขัดรั้วจังวะ สวยสั่งองกัน ที่สั่งลายเขาที่ ออกไหนก็ไหนให้โอกาสแล้วกัน โอกาสต้านทานเวทนะครับ แค่ไม่เหงามาก่อนตอนเนี่ย แหว ลาดกลมๆ ออกคารอนกันเวท โอ้ปลาผิดด้วยลืมดู โอ้โห โอ้โหเกือบตาย แม่งโดนไอ้เหี้ยขัดพอดีด้วย กดเลียนยับยับเลย ใช่ฉันก็ได้ฮิวไกเอทยังไงล่ะ โอ้โห สวย ตีมังกรให้แล้วเว้ยมึงตีมังกรจะจบแล้ว ฉันพยายามจะออกกันเวทอยู่ รอฉันแป๊บ ไปตามผมแล้วติ โอ้โหเหี้ยขัด อีกเดียวตีมันแตกดิ แค่เหี้ยมังกรโง่ๆนึงเนี่ย โหแม่งเหี้ยนี่ขยันจับใช่ไหม ลูกเมียน่าเกลียดจังวะ สิ่งนี้เราต้องชนะนะครับ แพ้ไม่ได้ อืม ถอยไปเอาเลือดแป๊บอย่าเพิ่งบวกนะย้อนรอบก่อนล็อกโอ้โหย้อน ย้อนสุดมาก เย็ดเข้ย้อนพี่เราสุดมากเลย ตายด้วยเหรอ ไอ้เหี้ย แล้วกูจะกัน เซเบไนอสาวยัง ถ้าฉันสวยสั่ง ไอองจีสังนะ จีอยู่ เอามังกรสำคัญกว่าครับเอามังกรสำคัญกว่า มังกรอะสำคัญกว่าไอ้เหี้ย เอาสาม สกิล ใช่ไหม มังกรสำคัญกว่าไอ้เหี้ย ฉลาด เย้ชนะจังดีเว้ยโอ้โหกว่าจะชนะดาบชิบหาย คลิปนี้ไม่ตัดหรอกขี้เกียจ อ่าขอบคุณที่รับชมมาเราเราอะไรกันไหนกันนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ